นี่ครับ เต็มเลยครับ อันนี้ของผมนะ นี่ของเพื่อนสองคน โอ้โห ดู ของผมคนเดียวกับของเพื่อนสองคนแม่ง ต่างกันวะ แต่ว่าผมเข้าหมายก่อนเพื่อนนะ ก็เลยได้เยอะ กับรอกนี่ สาย PE เป็นของ นี่เลยนะครับ 0.4 นะครับ PE 4 ถัก 9 นะครับ 250 บาท เก๋านะครับ PE อะไรไม่รู้ จำชื่อไม่ได้นะครับ นี่ กับนี่นะครับ มีชะโดกับปลาช่อนนะ อันนี้ช่อนชะโด อันนี้ก็ชะโด มีช่อนอยู่หน่อยหนึ่ง โอเคครับ ชมกันครับผลงาน นี่ครับ กับผลงานไวเปอร์ นี่ครับ ไวเปอร์นะครับ นี่ สุดยอดครับ กับสาย PE นี่ ช่อน แก้ว